โอ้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 ได้กินตัวผมครับผม ผมอยู่เหนือลมเมื่อกี้ โอ้โดนเต็มมือเลยครับผม ใส่ถุงมือแทบไม่ทันครับผม ครับเพื่อนๆ หลังแรกครับผม ปีนขึ้นมาจะถึงรังแล้วครับผมลืมถ่าย นึกว่าลืมเอากล้องมาครับผม ดีที่ติด GoPro มาอยู่ โอเคครับผม ไปเดี๋ยวจุดครบก่อน วันที่10ครับผม10 สิงหา ครับเพื่อนๆ ขี่มาข้างทาง ไม่รู้เป็นรังดีหรือยัง แต่ต้องขอครับผม นี่ อยู่ข้างทางเลยครับเพื่อนๆ ขี่รถมาเจอ แต่ต้องขอครับผม ดูหัวน้ำมันอุ้มอยู่ แต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นรังดีหรอกทรงนี้อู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 ้ได้กินตัวผมครับผม ผมอยู่เหนือลมเมื่อกี้ นี่ครับ นี่ครับ ข้างทางเลย เดี๋ยวทำครบก่อนครับผม ไปครับเพื่อน ครบเสร็จแล้ว จุดเข้าเลยครับ ไม่เขี่ยครับผมข้างทาง ขอ เขี่ยไว้ก็ไม่รอดครับผม ไปครับ ไม่ค่อยอยากติดครับเพื่อน โอ้รังกระดาษครับผม เดี๋ยวดูน้ำก่อนครับ โอ้ รอน้ำครับเพื่อน ขอครับ น้ำสวยอยู่เพื่อน ขอครับ รีบตัดครับผมข้างทาง เดี๋ยวให้แม่เขาออกก่อน เกสรครับผมเรียกเกสรก่อน ผึ้งเกสรเยอะครับผมดอกยูคา โอเคครับ เพื่อนพอได้ ไปครับผมออกครับ ครับเพื่อนๆอีกรังครับผม รังนี้น่าจะทรงสวยอยู่ครับ ข้างบนครับผมรังนี้น่าจะได้ถ่ายเต็มที่ครับผม ได้มา2รังแล้วครับแต่ไม่ได้ถ่ายเต็มที่เลย รังแรกก็เครือเยอะ น้ำได้นิดเดียวครับผมรังแรกพอดีให้คนที่สวนเขาขอซื้อ ก็เลยแบ่งเข้าไป ขอซื้อเฉพาะหัวน้ำแต่ตัวอ่อนผมได้ถอดกลางไปครับผม ครับย้อนแสงหน่อยครับผม รังนี้ทรงสวยอยู่ ข้างทางเหมือนเดิมครับผม รังนี้ คอนนี้ที่เคยอยู่ครับผมผมเคยเอาคอนนี้ นี่ครับ ผมเคยเอาแต่ตอนนั้นไม่ได้น้ำครับผมได้แต่รัง ครับมาอยู่นี่ ไปครับผมทำพบกัน โอ้โหเพื่อน มีองครักษ์ครับผม เต็มเลยครับ โดนไปหนึ่งแล้วครับผม แตนลามครับผม โอ้โห โดนไปหนึ่งแล้ว ไปครับผมขึ้นต่อ อ๋อหัวน้ำขาวโบ๊ะเลย หัวน้ำขาวโบ๊ะเลยครับ รังกำลังเต็มพอดีครับผม หาที่ตั้งกล้องครับผม เพื่อนๆ น่าจะพอเห็นครับผม นี่ความเหลืองครับ นี่ ตัดได้ครับผมเครือเยอะ ตัดครับผม น้ำแจ่มเลย โอ้ยหัวน้ำอย่างแจ่มเลยครับ ปิดตาขาวโบ๊ะเลย โอ้ ขออนุญาตนะครับจัดเกสรก่อน มีสอนไม่มีครับผม นิดเดียว โอ้ ยากเยอะนะ ขาวโบ๊ะเลยครับ น่าจะเห็นกันอยู่ครับผม ข้างทางและมีคนก็รีบหน่อยครับผม โอ้โหขาวทั้งน้ำทั้งรังเลยครับเพื่อน รังนี้แจ่มเลยครับ โอ้โห โอ้โห นะครับเดี๋ยว อยากเล่นด้วย เห็นหนังครับกล้อง เยอะ ผมเจาะลงครับผม สองชิ้นครับ ชิ้นสวยๆ เดี๋ยวค่อยใส่ถุงครับผมอนุญาตล้างไปก่อน สองชิ้นครับผม สวยๆ ขาวโบ๊ะเลยครับ ต้องรางต้องราง สวยๆครับผม ชิ้นครับผม รอแม่ก่อน ขาวเยอะเลยรังนี้ ขาวเยอะทั้งไม้ทั้งรัง เรียบบอกแล้วครับเพื่อน ไม่งั้นลงไม่ได้ เก็บมีดก่อนลืม เยอะเยอะครับผมเพื่อน หาช่องลงก่อนครับผม หาช่องลงก่อน ได้อยู่ช่องนี้ โอเค ขึ้นครับผม ไปครับเพื่อนลงครับขอบคุณครับ ครับเพื่อน ดับครบเรียบร้อยครับผม โดนแตนลาม 4-5 ตัว ไม่ได้มองครับผมเพื่อน นี่ครับ เป็นแผงเลยครับแตนลาม ดีที่ผมอ้อมไม่ขึ้นฝั่งโน้นไม่ได้ขึ้นฝั่งนี้โดยตรง อ้อมขึ้นฝั่งข้างหลังมันมองไม่เห็นครับผม โอ้ยอม องครักษ์ครับผม แตนลามครับผม โอ้โดนเต็มมือเลยครับผม ใส่ถุงมือแทบไม่ทันครับผม โอ้โหองครักษ์ เพิ่งอยู่พุ่มข้างบนครับผม เอายากหน่อยเครือเยอะครับผม เครือเยอะนี่แตน เบอร์เริ่มเลยยาวเฟื้อยเลย ลงมาแล้วครับผมดับครบดับไฟเรียบร้อยเดี๋ยวผมยืนดูใต้ต้นสำรวจขี้ไฟก่อนครับผม ดูขี้ไฟอยู่เนี่ย เดี๋ยวค่อยไปสรุปกันข้างนอกครับผม ดูขี้ไฟก่อน โอเคครับผมไม่มีไปครับ ครับเพื่อน หัวน้ำสวยเลยครับผมขาวโบ๊ะเลย ดอกยูคาครับผมวันนี้มาทางโซนดอกยูคา สวยครับผมเพื่อน ขาวโบ๊ะเลยครับ ตัวอ่อนครับผม อันนี้รังเมื่อกี้ครับผม รังที่สาม รังที่สามเดี๋ยวขออนุญาตเรียงใหม่ด้วยครับผมออกมาจากเมื่อกี้ละมันข้างทางเกินเพราะว่าเพิ่งลงมาตอมครับผม นี่ครับผมรังแรกได้เชิงท้ายถอดกลางครับผม หัวน้ำก็ขอซื้อครับ ก็เลยแบ่งไปอันนี้รังข้างทางครับผม รังที่สองข้างทางเชิงกระดาษครับผม สะสมครับผมพอได้ น้ำดอกยูคาครับรังเล็ก โอเคครับผม ขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับ นี่ครับผมบวมเป่งเลยครับแตนลาม ผมโดนแตนเมื่อไหร่ก็บวมทันทีเลยครับผม แล้วก็ขาอีก ทะลุถุงเท้าครับผมเพื่อน นี่ครับ สุดยอดเลยครับ แล้วก็หลังอีกครับผม 3-4 จุดหลัง สุดยอดครับผม ไม่ได้ดูแตนลาม มีองครักษ์ลืมดูครับผม โอเคครับเพื่อน โอเคครับ เก็บของขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมได้น้ำแจ่มอยู่ หมดกว่าๆอยู่ครับผม ปิดตาแจ่มเลยครับ มุมกล้องอาจจะไม่ดีนะครับผม เครือเยอะ เหมือนรังแรกตั้งกล้องไม่ได้เลยครับ ต้องเจาะรูตัดผึ้ง ถอดกลางไปครับผม รังแรกผมไม่ได้ถือกระเป๋าเข้าไป ผมเอารถเข้าไปจอดแต่ว่าไม่ได้อยู่ข้างทางครับผม รถเข้าไปจอดในไร่เขา ผมจะวางกระเป๋าไว้ ผมเดินไปดู ก็เลยดีที่ว่าติดโกโปรไปด้วย แต่หนีบไม่ได้ครับผมไม่มีที่หนีบเลย แล้วเสียวร่วงครับผม ลมแรง ขอบคุณทุกท่านครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม ขอบคุณครับ